มาค่ะเพื่อนๆวันนี้ สิมาเฮ็ดน้ำพริกปลาทูนะคะเด้อพริกค่ะพริกที่ปลูกเองเด้อนี่พี่น้อง ก็สิมีพริกนะคะเนาะมีหอมแดงกระเทียมนะคะเนาะขั่วใส่กันจนสุกเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนที่นั้นขั่วนั้นก็จะใส่เกลือนิดนึงค่ะ ขั่วคือบ้านเฮาค่ะพี่น้องสิจี้ไฟก็ได้เด้อค่ะเด้อนี่ค่ะใส่หน่อยแซ่บหน่อยค่ะพี่น้องเผ็ดจนว่าได้นี่นั่นก็สิมีปลาทูค่ะเดี๋ยวนั้นจะ สิมาเฮ็ดน้ำพริกนะคะเนาะ กินหยังก็บ่แซ่บดอกพี่น้อง อืมบ่คือกินข้าวกับป่นเด้พี่น้องอืม อันนี้ก็น้ำพริกปลาทูนะคะ ค่ะ ก็จะคั่วนะคะเพื่อนๆหรือใครจะย่างอบก็ได้เด้อค่ะเด้อ นะคะเนาะค่ะ คั่วเอานะคะเนาะ นี่นะคะสุกแล้วเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ อันนี้คือพริกที่เราคั่วนะคะ หอมแดงค่ะพี่น้องคั่วเด้อค่ะเด้อคั่วจนสุกแล้วค่ะ กำลังต้มปลาทูอยู่นะคะเนาะพี่น้อง ต้มปลาทูค่ะปลาทูนึ่งนะคะเนื้อแกะแต่เนื้อเอาเลย ค่ะพี่น้อง ตำค่ะพี่น้องที่นี่ นี่นะคะตำเลยค่ะเด้อพี่น้อง ตำพริกให้แหลกค่ะพี่น้อง น้ำพริกปลาทูง่ายๆค่ะพี่น้อง ไม่ยากจักเม็ด น้ำพริกแมงดานะคะมื้อนี้สิเฮ็ดน้ำพริกปลาทูแมงดานะคะเพื่อน แมงดากับจีตำใส่เลยค่ะ ตำจนแหลกนะคะเนาะ ป่นปลาทูกินจั่งใดก็บ่เบื่อเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคนมักดอกว่า กินแล้วก็แล้วโดนแม่อิ่มโดนเลยพี่น้อง ค่ะ นี่นะคะตำพริกจนแหลกนะคะเนาะ chili garlic onion นะคะเนาะ พี่น้อง นี่ค่ะแหลกแล้วนะคะเราก็จะใส่ปลาทูนะคะ เนื้อปลาทูล้วนๆเลยค่ะปลาทูหนึ่งเขาจะแกะมาอย่างดีนะคะเนาะ นี่ เนื้อปลาทูนะคะ ไม่ ปลาทูเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เนื้อเนื้อเลยค่ะแกะเอาแต่เนื้อมันสบายเลยว่าต้องเทแกะ แกะเอาแต่เนื้อมาแบบนี้ก็มีนะคะเพื่อนๆสบายมากเลยค่ะ แล้วก็ตำต่อค่ะพี่น้องโอ้ย ขวดบุความขุ่นนะพี่น้อง ใส่ต้นหอมลงไปนะคะต้นหอมสดค่ะพี่น้อง หอมต้นหอมสดๆนี่แหละค่ะ นี่ค่ะตำต่อค่ะ เห็นขาวๆสิกับเผ็ดอยู่เด้ค่ะเพราะว่ามันใส่พริกดิบเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เนื้อปลาทูเป็นโตหลายเลยค่ะ ต้มปลาทูใส่น้ำปลาแดกเด้อค่ะเด้อใส่เกลือค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะที่ต้มนะคะเพื่อนๆ โอ้หอมแมงดาคักเลยค่ะพี่น้อง น้ำพริกแมงดานะคะน้ำพริกแมงดาค่ะ นี่ น้ำพริกปลาทูแมงดาเด้อพี่น้องเว้ย หอมบ่ เนี่ยค่ะก็สิใส่กล่องไว้นะคะเนาะ เพราะว่ามันเยอะซะเหลือเกินนะคะเนาะ พอดีเฮ็ดคั่นส้มผัก ใส่บักเขือคืนไว้นะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่น้ำลงไปอีกนะคะล้างครกค่ะใส่หมดเลย นี่นะคะก็สิเสร็จแล้วนะคะเนาะพี่น้องคนอดจัวแหวงสีค่ะ ยามอยากกินก็คือ ก็กินเลยค่ะผักต้มนะคะเพื่อนๆตักมาค่ะ ขันมันหลายเกินไปเฮาก็แบ่งออกเนาะค่ะมันถึงสิบ่บูดบ่เสียนะคะเนาะก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะป่นปลาทูเด้อค่ะเด้อปลาทูค่ะครบเครื่องค่ะพี่น้อง อยู่เมืองนอกบ่ต้องเป็นห่วงค่ะครบเครื่องทุกอย่างนะคะคันบ่ครบเครื่องนั้นสิบ่ค่อยเฮ็ดกับข้าวนะคะ บ่ต้องห่วงเครื่องพี่น้อง มีเท่าใดใส่ลงไปค่ะเพื่อนค่ะโอ้รั่วส่ำนี้ค่ะพอดีค่ะ สมผักมาค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ป่นปลาทูเนาะค่ะเนาะ ใส่กระปุกไว้นะคะกินได้